ดับฝันแฟนคลับใหม่ดาวิกายันทริปมาลดีฟไม่มีซีนขอแต่งงาน ไม่โสดแล้วแพทณปภารับมั่นพีชานนท์ เปิดรอบปฐมทัศน์ We Dare to Dream ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ด้วยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยเลย Pop News Daily วันนี้เอ็มจะร่าเริงเป็นพิเศษ เพราะว่าเอ็มมีเลขเด็ดอยู่ในมือ
พอๆกับโปรดิวเซอร์เราเมื่อเช้าคุยโอ้โหหน้าตาดูมีความสุขมากแต่ทุกๆครั้งต้นเดือนและกลางเดือนมันมักจะเป็นแบบนี้
มีความหวังแต่ว่าวันนี้มันก็พิเศษด้วยแหละพี่อู๋เพราะว่ามันเข้าเดือนธันวาคม ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ
ใช่
เวลาก็ผ่านไปรวดเร็วมากๆเลย ยังไงใครที่ถูกลอตเตอรี่ยังพรุ่งนี้มาแชร์กันด้วย
ครับ ส่วนใหญ่ที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยพรุ่งนี้หายไป
พรุ่งนี้หายไปหรอแต่เอ็มสัญญาว่าถึงแม้ว่าเอ็มจะถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงาน
เดี๋ยวญาติตาม โอเคนะไปเรื่อยนะครับผมกลับมาก่อนดีกว่านะฮะสู่โลกของความเป็นจริงนะฮะคู่นี้ยังไงลุงกับลิงคุณเต๋อฉันทวิชช์แล้วก็คุณใหม่ดาวิกานะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เขามี รูปที่ทำให้ทะเลมัลดีฟเนี่ยจากเค็มๆหวานเจี๊ยบนะคืองานนี้คุณใหม่ดับฝันนะหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะมีโมเมนต์คุกเข่า
โห เนี่ยพอกอดเสร็จใช่ไหม คุกเข่าหรือเปล่า
ใช่เต็มที่ก็คือเก็บเปลือกหอยนะครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มีการสวมแหวนใดๆนะเพราะว่าใหม่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็พอจะเดาๆได้ว่า พี่เต๋อเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมใครไปหรอก
ยังไม่มี
ก็คือ ไม่น่าจะมีโมเมนต์นี้อ่ะก็คือแบบเดาออกอ่ะ
แต่เขา
โหแต่ว่าภาพออกมาสวยมากเลยนะ
ก็ไปกันหลายคู่นะทริปนี้
มีใครบ้างอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรอ่านข่าวคุณใหม่ดาวิกาไปก่อน
หรอแต่ในภาพดูมี2คนไงเราดูเหมือนรู้มากกว่านั้นก็พูดได้นะ
ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ไปก่อนไปต่อ
<laughs> ไม่ได้นะแต่ว่างานนี้นะฮะก็อย่างที่บอกแหละดับฝันไปแล้วก็มั่นใจว่าก่อนไปเนี่ยพี่เต๋อไม่มีทำเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะส่วนที่ทำเอาคุณแม่ของสาวใหม่เซอร์ไพรส์สุดๆนี่เขาบอกว่าของขวัญวันเกิดที่ใหม่จัดให้คุณแม่ คณะลิเก
โอ้น่ารักนะ
แล้วไม่ได้ไปเล่นที่ไหนเล่นในบ้านนะฮะโหถ้าเป็นบ้านเรานี่เข้าไป2คนก็เต็มแล้วนะ
เก๋มาก ดูดิ
แล้วเนี่ยชุดเชิ้ตมาเต็มเหมือนกันนะครับอ่ะฟังเสียงใหม่ดีกว่านะฮะยังไงทริปมาลดีฟเล่าให้ฟังหน่อย
อลังการจัดเต็ม
งงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น เหมือนมากเลยทุกคนเหมือนมากๆเลยค่ะแต่ไม่มีรู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้คุกไม่ได้จริงๆปวดเข่าอยู่คุกไม่ลงค่ะพี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
มาเตะเหรอเตะเหรอ
ตัดเตะตัดขาเลยเอาจริงเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะ Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว แต่งกันเลยทุกคน การที่คนสองคนคบกันแล้วแบบ มีหลาย ๆ คนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะค่ะ ดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วแป๊บนึงคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุ3 ขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถจัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยค่ะโอ้แต่ แม่ใหม่อะ ติปหนักมากเลยอะใหม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย ใหม่รู้แล้วสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง วันนั้นเปย์ไป30,000
ทะเลหวานก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม
ก็ 6 ปีอ่ะกับพี่เต๋ออ่ะแป๊บแป๊บ6 ปีแล้วนะแต่ชื่นชอบที่แบบว่าคุณแม่ชอบคณะลิเกก็เลยจัดมาให้แม่ไม่ต้องออกไปดูที่ไหนเดี๋ยวหนูจัดมาให้ในบ้านเลย
ถูกต้อง ดูในบ้านนี่แหละ จ้างมาเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเต๋อเขาก็ทำทุ่งกุหลาบให้กลางบ้านใหม่เหมือนกัน
อันนั้นก็อลังการมากเหมือนกันนะ
อันนี้เรียกว่าบ้านได้ใช่ไหมหรือว่าอเวนิว
น่าจะเป็นแบบคฤหาสน์หรืออเวนูก็ว่าได้นะคะไปต่อที่อีกหนึ่งคู่ค่ะเรื่องราวของแม่แพทณปภาหลังๆเนี่ยคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมแม่แพทสวมแหวนก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแหวนวงเนี้ยมาจากแฟนหนุ่มหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแหวนที่เขาแบบดาราคนก็ซื้อเอง
เออ ครับ ใช่
ถูกไหมทีนี้ก็เลยต้องถามแล้วก็เคลียร์ประเด็นโอ้โหเข้าตาเหมือนกันนะคะคือไม่โสดอ่ะไม่โสดแน่อยู่แล้วแต่ไปดูกันซิว่าแหวนวงนี้มันยังไง
ครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงจะเป็นเฟือกนิ้วนางแล้วนะ <laughs> ใหญ่มากนะ
เธอก็ใส่บ่อยๆด้วยก็คือแหวนนิ้วนางข้างซ้ายนะคะล่าสุดแม่แพทเปิดใจในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองที่เธอเองเนี่ยเป็นพิธีกร
เออ ครับ
นอกจากเป็นพิธีกรแล้วยังเป็นแขกรับเชิญด้วย
อ่า
ถูกเพื่อนสัมภาษณ์ยอมรับค่ะเป็นแหวนตีตราจองจริงจากแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างคุณพีชานนท์ก็คือคุณพีจริงๆตั้งใจขอเธอมั่นปีหน้า
ครับ
แต่ฝ่ายชายเขาบอกคิดอีกทีให้ปีนี้เลยดีกว่าก็เลยไม่อยากขัดใจเขานะคะซึ่งตัวเองก็เคยบอกอีกฝ่ายไว้อยู่แล้วว่าถ้าอยู่ด้วยกันถึง2ปีตนก็พร้อมโอเคเพราะรู้ดีว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตัวคนเดียวไงเราก็แต่งงานมาแล้วมีลูกมาแล้วส่วนตัวอย่างคุณพีชานนท์เขาก็ยังเด็กอยู่ยังมีชีวิตอีกยาวไกลนะฮะแต่ว่าตัวแฟนหนุ่มคุณพีชานนท์เขาก็ตั้งใจจะขอมั่นไงแล้วก็น่ารักมากแล้วก็รับในความเป็นเธอได้ทุกอย่างที่สำคัญ
ครับ อ่า
support หัวใจเธอได้ดีมากๆแม้กระทั่งเพื่อนๆของคุณแพทนะคะก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักแล้วก็ความจิตใจดีของคุณพียังไงเราก็แสดงความยินดีเนาะ
ครับ
กับแม่แพทตรงนี้เลยแล้วกันสำหรับการมั่นที่ก็เขาก็มั่นกันเงียบๆเราเองก็ไปแกะมาเนาะแฟนคลับเขาก็ส่องแหละตาดี
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรูปน่ารักน่ารักหลายๆรูปเนาะเมื่อกี้ที่ไปพายเรือกับน้องเรซซิ่งด้วยก็คือ่ใดๆอ่ะเข้ากับลูกได้อ่ะก็โอเค
ใช
ใช่ไหมฮะ
เนาะแล้วก็
อ่ะไปดูกันต่อนะครับสำหรับอีกหนึ่งคนที่หลายคนอิจฉาตาร้อนบอกอยากเกิดเป็นสาวคนนี้เหลือเกิน
จริงโชคดีโชคดี
วาสนาที่แท้ทรูว่าที่เจ้าสาวคุณแก้มบุ๋มปรียดาเจ้าของแฮชแท็กพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลกเพราะว่าที่สามีเนี่ยคุณพีทกันตพรเนี่ยนะฮะที่เขาเป็นทายาทโรงพยาบาลเอกชนสุดหรูที่ทั้งรักทั้งหลงเปย์คุณแก้มบุ๋มวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมา2วันก่อนนอกจากดอกกุหลาบช่อนี้แล้ว
เออ
อันนี้คือ moment วันคล้ายวันเกิดใช่ไหมเขามีเครื่องเพชรโอ้โหต้องเอาโลโก้รายการเราลงด้วยนะ
โห <laughs>
ไม่งั้นเนี่ยมันไม่เห็นถึงความอลังการงานสร้างของเพชรเซตนี้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นเซตจริงๆเพราะว่ามัน29กะรัต
เออ
ของขวัญวันเกิดวันเดียว
โอ้ my gosh
29กะรัตนี่ไง แฮชแท็กพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลกจริงๆนะครับเขาบอกว่ามีข้อความสุดพิเศษด้วยมอบให้ในฐานะแฟน
ไม่ควรมีคนเดียวในโลก
<laughs> ปีสุดท้ายก่อนที่ปีหน้าเนี่ยจะไม่ใช่แฟนกันแล้วนะเราจะเลิกเป็นแฟนกันแต่เราจะเป็น
เออภรรยา
สามีภรรยากัน
สามีภรรยา
คือถึงแม้ว่าจะปลื้มสุดๆแต่ว่าคุณแก้มบุ๋มเขาก็ออกมาตอบนะฮะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหลักของความรัก ย้ำว่า
อืม
ตัวเธอเองยังสามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองได้ส่วนที่หลายคนมองว่าวาสนาดีเนี่ยเจ้าตัวบอกที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยคิดร้ายกับใครนะครับนี่ก็เลยอาจจะเป็นบุญกุศลใหญ่จริงๆที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดร้ายกับใครเหมือนกัน
แล้วทำไมต่อ
มีแต่คนคิดร้ายกับผมนะแต่ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันในชีวิตนะครับ 29 กะรัตเขาบอกว่าความคืบหน้างานแต่งเนี่ยก็คือ 12 พฤษภาคมปีหน้าบอกตอนนี้ความคืบหน้าเป็นศูนย์นะมีแค่โรงแรมอย่างเดียวที่ confirm แล้วที่เหลือยังค่ะ
ฉ่ำค่ะปีนี้ เหมือนเป็นปีที่แบบว่าเป็นปีเกิดที่เหมือนทุกคนให้มาเหมือนตั้งตัวแล้วไล่จากบ้านอะไรอย่างเงี้ยแรกเอาจริงๆมาหนูงง ค่ะ ให้หนูเอาไปทำอะไรหนูอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเขายังบอกว่ามีความหมายว่าแบบ24กะรัตนะอะไรเงี้ยเอ้ย29กะรัตก็คือเป็นวันเกิดเราอะไรเงี้ยค่ะเขาโรแมนติกมากต้องยอมรับแต่ถามว่าเราโรแมนติกไหม <laughs> ตอบเลยว่ารั่วมาก ก็ไม่เป็นปัจจัยค่ะเพราะว่าเราก็เลี้ยงดูตัวเองเนอะอย่างที่แม่เราบอกไว้ว่าเลี้ยงดูตัวเองทุกวันนี้ขนาดวันเกิดเราก็ยังขายของหาเงินเนาะไม่ได้แบบว่านอนสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ได้มูที่ไหนหนูไม่ได้ทำอะไรทั้งชีวิตที่ผ่านมาหนูพูดเลยว่าถึงหนูจะเล่นเป็นนางร้ายแต่หนูไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยมองเลยว่าอิจฉาริษยาใครหรือไม่เคยคิดว่าฉันจะอยากได้ของของใคร หนูรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราอะเจอแต่สิ่งดีๆอ๋อไม่ดีก็มีบ้างแต่ว่า มันเป็นประสบการณ์ชีวิต เดี๋ยวคอมเมนต์มาไงและอย่าเมนไม่ดีนะคะเพราะว่าฉันตามไปเมนกลับ
แต่สุดท้ายเราไม่คิดร้ายกับใคร
เราไม่คิดอะไรกับใครถ้าเขาไม่ร้ายใส่เราก่อน
โอ้โห เรียกได้ว่าปีหน้าคนวงการบันเทิงเขาจะแต่งงานกันรัวๆเหมือนกันนะ ตอนที่พี่สาวของเราคุณเบนปุณยพรนี่มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ
ครับ
เธอก็เป็น mentor ในรายการหนึ่งด้วย
อืม
แล้วก็เด็กของเธอชนะด้วยในรายการนั้นแสดงความยินดีด้วย
ครับ
นะคะมาพูดถึงเรื่องความรักกันดีกว่า เพราะว่าก็จ่อคิวสละโสดแล้วแหละสำหรับพี่เบนนะคะ เมื่อวานมีการควงแฟนหนุ่มอย่างพี่แก๊ปวิทนาค่ะ เจ้าของโรงแรมดังพัทยามาออกสื่อ แต่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์คู่นะจ๊ะเขาหล่อนะ
อืม นี่ไง คนเมื่อกี้นี่ทายาทอะไรนะ
ทายาทโรงพยาบาล
คนนี้ทายาทอะไรนะ
โรงแรมดังพัทยานะคะ
ว้าว
มีความเขินนี่ <laughs> ก็บอกว่าแฟนแค่มาให้กำลังใจยังไม่ได้พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องวิวาห์เนี่ยยังไม่ได้สรุปวัน แต่เป็นช่วงปลายปีหน้าแน่นอนค่ะ เขาก็บอกว่าพี่เบนซ์น่ะ พร้อมจะมีทายาทคือจริงๆอ่ะเบนซ์อายุเยอะแล้วนะ
ครับ
เห็นแบบเนี้ยเขาก็อยู่วงการมาเยอะมานาน
เราเรียกแบบสนิทกันมากเรียกเบนซ์อายุเยอะเพราะว่าอยู่บ้านกับเราก็ไม่มีคำว่าพี่นำหน้า
ใช่เรียกเบนซ์
<laughs> แต่อายุต่างกันนิดหน่อย
พี่เบนซ์อายุต่างกันแต่ว่าหมายถึงตัวพี่เบนซ์เองเขาก็ 38แบบคืออายุค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะแต่งงานมีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ ก็คือเป็นสาวสวยวัยสะพรั่ง
ใช่อ่ะลองฟังพี่เบนซ์ดู
ก็เหงื่อตกอยู่ตอนนี้ก็เขินอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าพามาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆอ่ะเราคุยกันแล้ว2คนค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นปลายปีหน้าแต่ว่าเรื่องเดือนอ่ะยังไม่ได้สรุปวัน เพราะว่าต่างคนต่างก็ทำงานยุ่งดังเลยค่ะใจเย็นๆแต่ก็จริงๆก็ต้องด้วยอายุนะคะ ก็อยากมีแล้วนะตอนนี้ก็เลยก็เดี๋ยวเอาให้มันเป็นแบบปีหน้าเนี่ยแหละค่ะ ก็คุยกันใช่เพราะว่าอายุเราเยอะแล้วไงเขาจะเป็นคนที่เหมือนไม่ได้อยู่ในกล้องเหมือนเราอ่ะเขาก็จะมีความเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอตอนที่เขามาบอกว่าโอเคเราไปดูแหวนกัน แล้วก็อ่ะเฮ้ยแหวนอะไรตอนแรกก็ตกใจ แต่พออ๋อรู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าให้เลือกไปเองเพราะจะได้แบบว่าจะได้ เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบก็เป็นแบบนี้แหละน่ารักดีก็ตะมุตะมิคือเขาจะเป็นอย่างนี้แหละก็โอเคอย่างงี้
วาสนาผู้ใดเนาะจริงๆเลยทั้งสองข่าวเนี่ย
แต่ว่าน้องเอมเคยบอกพี่เบนซ์เวลาไปทะเลนี่คือ เปิดกระเป๋ามาเจอแต่บิกินี่ใช่ไหม
เขาใส่แซบ
สมมติไป3วันเอาบิกินี่ไป13ตัว
<laughs> เยอะไป
ได้ไหม เอออ่ะไปดูกันต่อนะฮะสำหรับบ้านนี้คุณซาร่านลินคุณแม่สายแดนซ์นี่เขาบอกล่าสุดออกมาเมา ลูกสาวนะครับ
ลูกน่ารักมาก
นุกแอร่า
ใช่
คือเขาบอกว่าเลือดแม่มาเต็มมากนะ ตอนนี้เนี่ยลูกสาวก็ 11 เดือนแล้ว
ดูดิ
ร้อนวิชา moonwalk
ได้แล้วเหรอ
นี่เวอร์ไปก็คือแต่มีทรงแบบ comedy มาสายตลกบ้างแล้วก็ชอบเต้นโชว์เวลาแบบเจอกล้องเจอคนอะไรแบบนี้นุกแอร่าก็ใส่เต็มเหมือนกัน
น่ารักมากอ๋อ twerk อันนี้
ดูฮะโยกโยก
twerk
อ๋อโอเคแสดงว่าเต็มตัว
อยู่กับไอรีได้นะลูกสาวพี่อู๋อ่ะ
ของลูกสาวพี่ก็สายโยกเหมือนกันแต่ว่าเป็นโยกคนละทรงเพราะว่าคุณแม่เขาบัลเล่แต่อันนี้คุณแม่เขาแบบฮิปฮอปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณพี่ซาร่านะครับเขาบอกว่าเหนื่อยแต่มีความสุขมากนะส่วนทายาทคนที่2เนี่ยอันนี้ไม่ติดถ้าเกิดว่าเบื้องบนจะส่งมา
อุ้ย ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบเพลงชอบดนตรีอะไรเงี้ย
เริ่มฉายแววอะไรบางอย่างให้เราได้เห็นไหมคะ
ใช่แล้วตลก นางเป็นเด็ก
ก็คือได้คุณแม่มาเต็มๆไม่ได้คุณพ่อเลย
นางเป็นเด็กฮาใช่ จริงๆนะเรา soft ลงเพราะว่าเหมือนเราถ่ายทอดไปให้ลูกหมดแล้ว ลูกฮามาก
หรอ
ถ้าได้
นี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
นี่คุยกับคนเรื่อยๆเลยคุยกับแล้วก็เมื่อกี้โชว์นะมีโชว์
เล่นตุ๊กตาเหรอ คุยกับผู้คนด้วย หรอ
เต้นเซิร์งเซิร์ง
เฮ้ยเขาเก่งเกิน
แล้วเป็นเพลงแบบเคป๊อปเอ้ยไทยป๊อปแต่เต้นเซิร์งใส่
แต่เต้นเซิงเลยสุดๆพอมีหนึ่งคนแล้วเราน่ารักขนาดนี้อีกสักคนดีไหมจ๊ะ
ใช่ ก็ปล่อยธรรมชาติเหมือนกัน ปล่อยไปตาม <laughs> ปล่อยไปตามธรรมชาติจ้ะ
เสิร์ฟมาก็กรุบกรับกันมาเลย คุณสาวเขาอยากมีไหม
เขาก็รู้สึก happy นะเขาก็รู้สึก happy หลายๆคนก็บอกว่าแบบพอมีแล้วก็อยากให้มีเพื่อนให้เขาได้มีเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รอเป็นจังหวะชีวิตแหละไม่ได้แบบต้องโฟกัสที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราโฟกัสที่ความสุขมากกว่า เคยอ่านบทความเหมือนกันว่าให้สอนลูกอย่าสอนลูกให้ทำนู่นทำนี่แต่ให้สอนให้เขามีความสุข
แต่จริงๆลูกพี่ซาร่าอารมณ์ดีมากตอนนั้นเขาไปร้านเล็บเอ็มคือคนอุ้มได้หมดคือแบบน้องเล่นกับทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ก็จะมีเด็กบางส่วนแล้วกันที่แบบโอเคคนแปลกหน้าขออุ้มหรือว่าแบบ
ค่ะ เขาจะแบบกลัวๆนิดนึงแต่นี่คือเหมือนเข้าหาคนอะไรเงี้ย
เขาจะกลัวใช่ อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฮะเราไปดูสกู๊ปเปิดบ้านรับแขกนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศกันต่อครับ
แม้จะเป็นครั้งแรกในฐานะผู้จัดแต่การันตีความมันสุดๆ แน่นอน เวนานาที่เตรียมขนทัพศิลปินไประเบิดความสนุกใน Music Festival Land of Music 2023 เนรมิต Land of Us Camp สวนผึ้งราชบุรีให้ได้ชิลรับลมหนาวพร้อมชมโชว์ที่อัดแน่นไปด้วยศิลปินเบอร์แรง ไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียม ต้องทูพี แบงค์ปรีติ กระแตอาสยาม และอีกเพียบ 23 ธันวาคมนี้เจอแน่
นานาเชื่อว่ามันคงมี festival เยอะมาก อยากให้มองเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกละกันนะคะ ที่อยากจะไป festival ที่ไม่ได้มีคนแออัดมาก และเป็น festival ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาที่สำคัญคือเราคัดสรรอาหารอร่อยๆของสวนผึ้งไป นานาว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดในช่วงปลายปีที่เหนื่อยมาทั้งปีแล้วอะและถ้าจะทิ้งตัวตรงไหนสักอันหนึ่งอะขอให้นึกถึง Land of Music ค่ะ
อีกหนึ่งเทศกาลดนตรีที่รับประกันความสนุกไม่แพ้กันกับสยาม Music Fest 2023 ที่ศิลปินวงฟลิปเขาเป็นตัวแทนมาชวนไปร่วมสนุก งานนี้บอกเลยว่ามีถึง 5 เวทีมาในธีม Random กับ Line Up Random และกิจกรรมจัดเต็มพร้อมทัพศิลปินอีกกว่าร้อย ห้ามพลาด 16-17 ธันวาคมที่สยามสแควร์จ้า จากเพลงหมอลำฉายาหมอลำ 100 เวที สู่ศิลปินน้องใหม่แห่งค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ หนุ่มเจมส์บอนไซที่มาพร้อมกับซิงเกิลแรก ขี้ไก่โป เพลงช้าๆสไตล์ลูกทุ่งอีสานถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต หนุ่มเด็กวัดที่มีความรักกับสาวสวยหน้าที่การงานดี จะเพราะกินใจขนาดไหนไปหาฟังกันได้แล้วนะจ๊ะ
เห็นอายคือขี้ไก่โป เจ้าเลยโซย่างข้ามอายไป ขี้เดียดสันบ่ซ้ำไว้ ยำพ่อหน้าอายเฮ็ดทรงคือเหม็น สุดแต่ใจเจ้าสิเลือกเอาเขาหรือแค่อายกระเด็น
อยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 นะฮะ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายแล้วของรายการของเรานะครับ ช่วงนี้ดูหนังกันหน่อยดีกว่านะฮะ กับ We Dare to Dream นะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าผ่าน ผู้ลี้ภัยคนหนึ่งนะฮะ
อืม
ชาวซีเรียที่เธอนั้นก็เป็นผู้กำกับมือรางวัลออสการ์ด้วยนะครับสำหรับวาอาคาเทียบนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักกีฬาลี้ภัยของโอลิมปิกโตเกียวโอลิมปิกในปี 2020 นะครับเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ได้รับชมแน่นอนนะฮะ โดยตัวของวอลกาเทียบแล้วก็ทีมนักแสดงเนี่ยมีการไปร่วมงาน premiere รอบปฐมทัศน์ที่จัตุรัสเลสเตอร์ กรุงลอนดอนนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีนักเคลื่อนไหวคนดังอย่าง มาลาลายูซัฟไซนะครับมีเอมมาสโตนมีนาตาชาลียง
อืม
เจสันไอแซคไปร่วมงานด้วยสำหรับเรื่องนี้ก็เล่าเรื่องของนักกีฬาผู้ลี้ภัยจากซูดานใต้แคเมรูนอิหร่าน แล้วก็ซีเรียก็คือมาเป็นทีมเลย มีกีฬาหลากหลายชนิดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทควันโด มีวิ่งนะครับ คือเมื่อกี้นั่งดู teaser อยู่ก็ดูเป็นเรื่องที่แบบว่าทำพวกเราอินได้ไม่ยากเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ด้วยนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวระหว่างความฝันระหว่างการเก็บตัวแข่งขันโอลิมปิกนะครับภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้จะไปสิ้นสุดที่โอลิมปิกฤดูร้อนในกรุงโตเกียวก็คือปี 2020 นั่นเองนะครับซึ่งตัวของผู้กำกับเองวอลคาเทียบเนี่ยปัจจุบันเขาอายุ 32 ปีนะฮะอยู่กับสามีที่เป็นหมอแล้วก็มีลูกสาว 2 คนนะครับก็คือซามะแล้วก็ไทมะคือตอนนั้นเนี่ยเธอกำกับเรื่อง From Sama ที่ได้รางวัลออสการ์ใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้ก็เรียกว่า น่าดูทีเดียวนะเธอบอกว่าภูมิใจมากนะครับที่ได้ถ่ายทอดหนังเรื่องนี้ในลักษณะนี้โดยมีเหมือนแบบธีมของกีฬาโอลิมปิกมาครอบนะครับเธอบอกว่าต้องการนำความแข็งแกร่งมาสู่โลกให้มากยิ่งขึ้นคือไม่จำเป็นต้องเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะที่จะสามารถปลุกพลังในตัวเราได้หนังแนวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับ
อืม ค่ะ
We Dare to Dream เนี่ยเข้าฉายในอังกฤษวันนี้ก็คือ 1 ธันวาคมนะครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอก็คือ Fall Summer ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเองท่ามกลางสงครามซีเรียด้วยก็
โอ้ก็ดูเป็นหนังที่คอนเทนต์จัดแน่นดีมากๆเออ
ที่สำคัญ เห็นชื่อเมื่อกี้ไหม แองเจลิน่าโจลี่ผู้อำนวยการสร้าง ซึ่ง
การันตีเลยเธอคนนี้นะ
แองเจลิน่าก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งของโลกใบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้ได้คุณ
ถูกต้องค่ะ
จอห์นเลเดี๋ยวนะจอห์นเลเจน
ค่ะ
มาร้องเพลงประกอบด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่า Don't Need to Sleep โอ้โหชื่อเพลงฟังแล้วแบบแหม
น่าจะให้แรงบันดาลใจใครหลายๆคนได้
ก็คือ ใช่เนี่ยเขาไปซ้อมวิ่งซ้อม
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
อะไรกันกลางแบบ สมรภูมิสงครามอ่ะคือความฝันก็ต้องมีแต่ชีวิตจริงก็ต้องเผชิญกับสงคราม
ถูกต้อง ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะคะ
ครับ
วันนี้คุณหนูมีเลขเด็ดอะไรอยากจะให้คุณผู้ชมไหม
เฮ้ย เอาตรงๆเลยเหรอ
ไม่คือกำลังคิดอยู่ไงว่า4 โมงเย็นแล้วนะอะไรเงี้ยเผื่อใครที่เขาตามหาอยู่
อ๋อ คือ ปกติช่วงนี้พี่ไม่ได้ตามสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่าไหร่พี่ตามแต่พวกคริปโตเคอเรนซี
มันขึ้นบ้างหรือยัง
เช้านี้มีพุ่งมาเหมือนกันแต่ไม่อยากชี้ชวนเรียกว่าให้ตามดูดีกว่า
ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
วันนี้ก็ครบถ้วนสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะคะยังไงวันนี้ก็1
ครับ
เดือนหลังจากนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรมีเป้าหมายอะไรไว้ก็เก็บให้หมดก่อนสิ้นปีแล้วกัน
ใช่ส่วนวันลาพักร้อนก็ต้องเก็บให้หมดเหมือนกันนะฮะใครที่มีเหลืออยู่นะครับโอเควันนี้เอ็มอูไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ